บ่าวทัดพาพี่น้องมาเบิงต้นพันธุ์พุทราสามรสนะครับ ที่กำลังโด่งดังอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็โด่งดังมาโดนแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวทัดยังคงจัดส่งต่อเนื่องนะครับแล้วจากหัวจากสวนแล้วนะครับมื้อนี้เนาะถึงเวลาที่จะต้องเดินทางไปส่งนะครับ ต้นพันธุ์เฮานะครับ พี่น้องครับที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะพิกัดมื้อนี้ที่จะมุ่งหน้าไปก็คือ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ต่อด้วยนะครับ ต่อด้วยอำเภอเมืองโคราชนะครับ พี่น้องเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าสู่นะครับ พี่น้องครับ อำเภอนะครับ วิเชียรบุรีจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ไป3จังหวัดนะครับเด้อ พี่น้องครับ เหลือซ้ำนี้เด้อครับ ตอนนี้นะครับ เหลือซ้ำนี้เด้อครับเด้อ ของคุณแม่เขียวนะครับ คุณแม่เขียวจังหวัดใดเนาะ บึงกาฬนะครับ อีก300ต้นนะครับ ก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับเริ่มจัดส่งวันที่นะครับ วันที่5นะครับ พี่น้องครับ ส่วนต้นใหญ่อยู่ทางนี้นะครับ พี่น้องครับเนาะ สำหรับกระทงใหญ่นะครับ ก็ยังคงพอมีให้พี่น้องต่อเนื่องนะครับ สำหรับกระทงใหญ่เฮานะครับเนาะเป็นทุ่นแกบดำนะครับ ต้นสูงนะครับ 60-70 เซนนะครับพี่น้องครับ ส่วนฝรั่งกิมจูตอนนี้เหลืออยู่ที่ 300 ต้นนะครับ เขาจองไปแล้ว 150 ต้นนะครับ ก็จะเหลืออยู่ที่ 200 นิดๆนะครับเนาะตัวนี้เป็นหงเป่าซื่อนะครับ แตกยอดสวยนะครับ ต้นสูง 1.50 มนะครับ กระทงใหญ่เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ กระทงใหญ่เหมือนเดิมสลัดใบเก่าแตกใบใหม่นะครับ พี่น้องครับ ยอดสวยนะครับ ผลผลิตแล้วนะครับ ติดผลผลิตสวยมากนะครับ ทั้งที่ยังไม่ได้ปลูกลงดินนะครับนะ หงเป่าซื่อนะครับพี่น้องครับตัวนี้เนาะสำหรับราคาพี่น้องอยากรู้จะ ทราบนะครับ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 082 025 0297 นะครับพี่น้องครับ 082 025 0297 หรือนะครับ 080 นะครับ 613 7879 นะครับนะ อยู่นี่นะครับ เบิดแล้วเบิดเลยนะครับเนาะสำหรับชุดนี้นะครับ ก็ ต้องรอนะครับพี่น้องครับ ปลายเดือนเมษานะครับ หรือต้นเดือนพฤษภานะครับพี่น้องครับเนาะ เดี๋ยวพอตัดนี่มา ไม่เรื่อยๆก็จะแจ้งให้พี่น้องทราบเรื่อยๆนะครับสำหรับ พุทราสามรสนะครับเป็นนะครับ ทั้งพืชที่ตอบโจทย์ในช่วงนี้ยุคนี้นะครับ สมัยนี้นะครับเนาะแล้วก็เป็นทั้งกระแสนะครับที่โด่งดังนะครับ ได้จริงทำจริงได้จริงนะครับ สามารถ นะครับปลูกโดยไม่กางมุ้งก็ได้นะครับ ผลผลิตนะครับเก็บขายนะครับ บ่าวทัดเป็นโค้ชอยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับไม่ต้องกลัวนะครับ คอย support นะครับลูกค้าหลังการขายนะครับ ตัวจะเป็นต้นพันธุ์นะครับสวยๆงามๆนะครับเนาะรับประกันต้นพันธุ์ให้พร้อมสายพันธุ์ให้พร้อมนะครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งฮอร์โมนนะครับ พี่น้องครับ รวมทั้งมุ้งล้อมสวนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีคุณทรัพย์พร้อมที่อยากจะล้อมมุ้งล้อมสวนนะครับ ล้อมครั้งเดียวอยู่ได้นานเป็น10 ปีนะครับเนาะ นี่นะครับเด้ออันนี้จะ ไปส่งเองนะครับ ถ้าไปส่งเองก็จะแพ็คใส่กล่องแบบนี้โดยไม่ใส่ถุงนะครับ โดยไม่ห่อถุงนะครับ ตัวนี้ไปเองนะครับ ไปส่งที่โคราชนะครับ 230 ต้นนะครับ ยกลงยกลงยกลงอย่างเดียวเลยนะครับเนาะ ส่วน กล่องเนี่ยจะเอาใส่ในแคปในไปนะครับ แคปในไปนะครับ เพราะว่าไปคนเดียวอยู่แล้วนะครับเนาะ เดินทางคนเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังที่คลุมผ้าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับคลุมผ้าเสร็จแล้วตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นฝรั่งกิมจู ฝรั่งไส้แดงของเผาซื่อแล้วก็ เป็นสามรสกระทงใหญ่นะครับ ตัวนี้ไป อำเภอกระสังนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ไปที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดนะครับเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เขามาติดตามรับชมนะครับ พี่น้องครับ อุดหนุนนะครับ สินค้านะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ที่บ่าวทัดนำเสนอไปแต่ละสายพันธุ์นะครับเนาะ ทุกสายพันธุ์ทางด้านนะครับ สวนของเรานะครับ ร้านของเรารับประกันนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับได้สามรส เป็นหน่วยต่างๆแต่ยังอยู่ในถุงอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับกระทงใหญ่ไม่ได้มีแค่นี้นะครับสำหรับกระทงใหญ่นะครับ สำหรับกระทงใหญ่นะครับ ด้านนี้อีก 2,000 ต้นนะครับนะ ตัวนี้เพิ่งนะครับกอกดินเสร็จใหม่ๆนะครับทำการตัดใบนะครับเด็ดใบ ตัดปลายนะครับ อันนี้เริ่มแตกยอดแล้วนะครับเด้อพี่น้องครับอีกสักประมาณนะครับ 2-3 อาทิตย์ก็เริ่มจัดส่งได้แล้วนะครับเนาะนี่แตกยอดสนั่นเลยนะครับ ประมาณนะครับ 2,000 ต้นนะครับเนาะ สำหรับกระทงใหญ่ก็ยังคงมีนะครับ บริการลูกค้าอยู่นะครับเนาะ ส่วนต้นพันธุ์นะครับ กระทงน้อยนะครับ พี่น้องครับมา กลางเดือนเมษายนนะครับ คงจะมาบ่ได้เพราะว่ารถติดนะครับเอาทัดไปเอาบ่ได้นะครับเนาะ เป็นช่วงนะครับขากลับขาขึ้นนะครับสงกรานต์นะครับเนาะ จังใดเดี๋ยวรอให้หลังสงกรานต์ก่อนนะครับ บ่าวทัดสิได้ลงไปเอานะครับ บางพื้นที่ตอนนี้เริ่มมีฝนแล้วนะครับเนาะ เริ่มมีฝนตกลงมาแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ยังคงแห้งแล้งอยู่ยังไถบ่เข้าอยู่นะครับพี่น้องเนาะ ส่วนพี่น้องท่านใดอยากเอาไปเก็บไว้นะครับไปเลี้ยงไว้เองนะครับย่านบ่มีของยามเฮาต้องการนะครับ ย่านบ่าวทัดจัดให้บ่ทันจัดส่งบ่ได้นะครับเนาะก็ บ่ว่ากันนะครับถ้าลูกค้าที่จะ ให้เอาไปส่งมอบฮอดหม้องนะครับเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงไว้นะครับเนาะ แต่ถ้าส่งบ่หลายนะครับสั่งบ่หลายก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับบ่าวทัดสามารถจัดส่งใส่กล่องให้ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเองถึงที่แต่รอบนี้จะไปเองเพราะว่าลูกค้าต้องการนะครับต้องการให้ไปนะครับไปดูที่ทางให้แล้วก็ ไปแนะนำไปนำเสนอนะครับ วิธีการนะครับเนาะ ดูแลทนุบำรุงรักษานะพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทัดขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับสำหรับสวนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ